ครั้งแรกที่พี่ฟังเพลงของน้องต้นข้าวเนี่ยพี่มันมาสะกิดตรงไหนของพี่ทำให้พี่ต้องติดตามผลงานของน้อง
คือน้องเนี่ย ผมชอบเสียงเขาคล้ายพี่พึ่ง สวัสดีครับพี่มานา
ครับสวัสดีครับผม ชื่อพี่อะไรครับผม
ผมเป็นแฟน FC ของน้องต้นข้าวสุปรียา
ครับ
ชื่นชมในเสียงของน้อง น้องเป็นคนร้องเพลงที่มี ศักยภาพแล้วเป็นเสียงที่มีเสน่ห์
ครับผม
ผมดูมาหลายครั้งแล้วว่าน้องเนี่ยมีส่วนคล้าย พี่พึ่ง พี่พุ่มพวงดวงจันทร์ราชินีลูกทุ่ง
ครับผม
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ครับผม
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมเคยอยู่กับ วงดนตรีลูกทุ่ง สอนชัยเมฆวิเชียร
ครับ
คือพี่ยง ตอนในช่วงเพลงอ้อนจันทร์กำลังดัง ผมเข้าสู่วงการนี้ได้เพราะพี่ชายผม
อ๋อเคยอยู่วงสอนชัยเมฆวิเชียรมาก่อน
คุณรามิน ครับ
อยู่วงสอนชัยในกี่ปีครับ
ก็ตั้งแต่อายุประมาณ สัก13-14
13 14
แบกกองขนตู้
อืม เป็นคอนวอย
เป็นคอนวอยเขาเรียกยุคนั้นคอนวอย
อืม
วันหนึ่งก็ได้ ตามนั้นนะ20-30ก็เก็บเอา เก็บเงินเนี่ย
ครับผม
มาให้คุณแม่แม่ผมเนี่ย
ครับ
บางทีไปเดินสายเดือนหนึ่งเนี่ยมีเงินเหลือเยอะ เพราะว่า เวลาไปทำการแสดงเนี่ย ทางวัดเขาจะมีข้าวเลี้ยง วงดนตรีลูกทุ่ง
ยุคนั้นเนี่ยตอนที่พี่อยู่วงสอนชัยเมฆวิเชียรใช่ไหมครับ
ครับ
ไปแสดงตาม จังหวัดต่าง
ใช่ถูกต้อง
ๆแต่ละเวทีเนี่ยคนเยอะไหมครับ
โอ้โห สอนชัยคนเยอะมาก ไม่ว่าจะข้ามน้ำข้ามทะเล หรือจะ มุมไหนของกรุงเทพเนี่ย หรือต่างจังหวัดเนี่ย สอนชัยดังมาก
อืม
ในยุคของสอนชัย
ยุคนั้นเนี่ยจำปีได้ไหมปีพศไหนครับ
เพลงอ้อนจันทร์กำลังดังครับ
เพลงอ้อนจันทร์กำลัง
ใช่ เพราะว่าพี่ยงเนี่ย ชื่อเล่นก็ชื่อพี่โยนเนี่ย
ชัย อืม
สอนชัยเมฆวิเชียรเนี่ย เขาได้รับแผ่นเสียงทองคำ
ปีนั้น
พระราชทาน
ครับ
ผมก็ยังแบกกองอยู่
ยังเป็นคอนวอยอยู่
ขอนตู้ใช่ผมยังเด็ก
แต่เราก็เป็นส่วนหนึ่งในทีมงานของสอนชัยเมฆวิเชียร
ใช่ครับ
นะครับ
เพราะว่าเข้าสู่วงการได้เพราะพี่ชายผม
อืม
รามินหอมพะวง
ครับ
ครับ พี่ชายผมเนี่ยเป็น หางเครื่อง
สมัยนั้นเนี่ย ถ้าเป็นงานล้อมจะเป็นล้อมผ้าใช่ไหมฮะหรือล้อมสังกะสีลงดนตรีสมัยก่อน
ก็มีทุกรูปแบบ
แล้วแต่หน้างาน
ครับ สังกะสี ผ้าเต็นท์
ฮะ
ครับ แล้วก็
อืม
ทุกมุมของ คนหางาน
ครับผม
แล้วคนรับงานเนี่ย
บัตรสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นบัตรล้อมผ้าเนี่ยบัตรละเท่าไหร่ครับถ้าไป
ผมจำความได้ว่าประมาณสัก50หรือ60เนี่ย
50-60 บาทนะ
ใช่
โอ
ในยุค้ที่ของสอนชัยกำลังดัง
ตอนนั้นเก็บค่าบัตรได้เยอะไหมฮะ
โอ้เยอะนะครับ เยอะแต่ละงานที่เป็น
อืม
เกือบแสนกว่า200,000 นะ
อื นอกจากวงของสอนชัยเมฆวิเชียรเนี่ยไปเคยไปอยู่วงไหนอีกฮะ
ก็ตอนนั้นมา พี่ยงเนี่ยสอนชัยเมฆวิเชียรเนี่ย ยุบวง
ครับ
ผมก็ไม่รู้นะไปเดินสายใต้กลับมา เขาประกาศยุบวงสอนชัยแล้วผมก็เลยตัดสินใจไปหาพี่เป้า
ไปอยู่กับพี่เป้า
สายันสัญญาที่
สายันสัญญา
ซอยพานิชทน
อ๋อ
เพราะตอนนั้นพี่เป้าเนี่ย เขามีตึกอยู่ตรงนั้นนะ ตึกอยู่ตรง ใกล้กับธนาคารปากซอยที่พี่เป้าเขาซื้อเอาไว้ สถานที่จอดรถธนาคาร
อืม
แล้วพี่เป้าเนี่ยก็จะอยู่บ้าน ตรงจุดตรงนั้นพอดี
แสดงว่าพี่ก็เคยอยู่วงของสายันสัญญามาก่อน
ใช่ก็อยู่ที่หลังฮะ
นอกจาก ที่หลัง
ผมเข้าไปผมไปเต้นเนี่ยผมจำความได้ สายันขายใจ
สายันขายใจ
ถึงเธอผู้เป็นดวงใจ
ถึงเธอผู้เป็นดวงใจ
อาจารย์นพนันท์ขวัญประภาเป็นคนแต่งในยุคนั้น
อืม
ให้พี่เป้าดัง ก็เลยไปขอพี่เป้าบอกพี่เป้าผมมาอยู่กับพี่เป้าพี่เป้าเขาถามว่าละเขาก็เรียกตามภาษา ยงเขา
ครับผม
ผมบอกว่าพี่เขาล้มวงแล้ว เขาก็ให้ผมมาอยู่กับพี่เป้าตั้งแต่วันนั้นนะผมก็ไปฝึกเต้น
อืม ครับ ครับ
อยู่กับเพื่อน
อ๋อตอนนั้นไปอยู่วงของสายันเนี่ยเป็นเราจากคอนวอยมาเป็นหางเครื่อง
ครับจากสอนชัยก่อน
จากสอนชัยตอนนี้เป็นคอนวอย
พื้นฐานมีมาแล้ว
ครับผมแล้วก็ฝึกที่วงของสอนชัยเมฆวิเชียรมา
ครับ
เป็นหางเครื่อง
ใช่
แล้วก็มาเป็นหางเครื่องเต็มตัวที่วงของสายันสัญญา
ใช่ก็ต้องมาเริ่มฝึกใหม่เพราะว่าเพลงการเต้นเนี่ย
อืม
ของพี่เป้ากับพี่ยงเนี่ยครูนพเนี่ย
ครับ
ก็เป็นศิษย์เดียวกัน เครือข่ายกับครูสอนเต้นของวงพี่เป้าก็คือ
อื ม
พี่ธวัชสัญญาตอนนั้น
อ่ะเอาละครับแสดงว่านะครับตอนนี้นะครับ เมื่อย้อนกลับไปสมัยสายันสัญญากับปัจจุบันเนี่ยนะฮะถือว่า ตั้งแต่ยุคนู้นนะครับก็กลิ่นอายลูกทุ่งการแสดงเวทีคอนเสิร์ตต่างๆเนี่ยผู้คนเดินทางให้ความสนใจมาชมคอนเสิร์ตกันเยอะมาก
ถูกต้องครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เงียบหายไปพอสมควรเนาะ
เพราะว่าที่เงียบหายไปเนี่ย หนึ่งคือ ล่วงลับไปเยอะ
อืม
คือพี่แอลเนี่ยยอดรักสลักใจเนี่ย ก็เป็นคนบุคคลที่สองแต่ว่า
อืม
คนที่เสียก่อนพี่แอลเนี่ยก็น่าจะเป็น ราชินีลูกทุ่งพี่ พุ่มพวงดวงจันทร์
ครับ
แล้วก็มาพี่แอลยอดรักสลักใจแล้วก็มาพี่เป้าเนี่ย
อืม
สามบุคคลเนี่ย เป็นคนที่ยิ่งใหญ่มาก
ครับผม อ่ะทีนี้เราจะวนมาที่น้องต้นข้าว หลังจากที่วงการลูกทุ่งเงียบหายไป กระแสของน้องต้นข้าวถือว่ามาพลิกไหมครับมาพลิก ในวงการไหม
ใช่
ให้พ่อพ่อแม่แม่กลับมา ฟังเพลงลูกทุ่งอีกรอบไหม
ถูกต้องครับเพราะว่า น้องต้นข้าวเนี่ย เป็นสิ่งที่ปลุก กระแสเพลงลูกทุ่งขึ้นมา
ครับ
พ่อพ่อแม่แม่ หรือคนรุ่นไหนก็แล้วแต่ ที่เขารักในเสียงเพลงของนักร้องที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยแล้วน้องต้นข้าวมาฟื้นฟูตรงนี้ มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก
ครับผม
เพราะน้องเนี่ยเขา มีพรสวรรค์หนึ่งคือหน้าตาน่ารัก
ครับ
แล้วการพูดการจาเนี่ย น้องเขายังเป็นเด็ก
น้องเป็นเด็กนักเรียนอายุ13
นักเรียนอยู่
ปีเนาะ
แล้ว เป็นจุด ที่เขาประกายขึ้นมาเนี่ยคือการประกวด
ครับผม
ร้องเพลงจาก ดวลเพลงชิงทุน
อ๋อ
จุดนี้ที่น้องเขาผ่านมา68สมัยเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่ใช่เรื่องง่าย
แล้วไม่ใช่ว่าจะผ่านมาง่ายๆ <coughs> ขอโทษครับ นักแต่งเพลงที่เป็นผู้ตัดสินเนี่ยหรือนักร้องที่ตัดสิน
ครับ
ในดวลเพลงชิงทุนเนี่ย
ครับผม
เขาพิจารณา
ครับ
จากการร้องแล้ว น้องเนี่ยเขาทำได้ดีมาก
น้องก็ทำได้ดี
จุดบอดเนี่ยมีน้อยมาก
อืม
เสียงมีส่วนคล้ายถามว่าคล้ายไหมคล้าย
ผมถาม ครั้งแรกที่พี่ฟังเพลงของน้องต้นข้าวเนี่ยพี่มันมาสะกิดตรงไหนของพี่ทำให้พี่ต้องติดตามผลงานของน้อง
คือน้องเนี่ยผมชอบเสียงเขาคล้ายพี่พึ่ง
ครับ
ผมฟังหลายครั้งแล้ว กิริยาหน้าตาท่าทาง มารยาทเขาดีมากน้องเขาเป็นคนที่สำรวม
สำรวม
ใช่
ถ่อมตน
อันนี้ต้องฝากไว้เพราะว่าน้องเขานิสัยดีมาก
ครับ
แล้ว อนาคตเนี่ย ถ้ายืนตรงนี้เนี่ยถ้ารักษาตรงนี้ได้เนี่ย
ครับ
น่าจะไปได้ไกลมาก
ครับ
ชอบตรงน้องเขาร้องเพลง ไม่ว่าจะเป็นเพลงใครก็แล้วแต่
ครับ
แก้วเสียงเขาดีมากครับคือ
แก้วเสียงเขาเป็นเอกลักษณ์
ใช่แล้วมีเสน่ห์ด้วย
มีเสน่ห์ด้วย
ครับ
ทำให้กระแส ลูกทุ่งที่เงียบหายไปนานกลับมามีสีสันกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องครับถูกต้องเพราะว่านักร้องลูกทุ่งเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ชื่นชม ในตัวของน้องเพราะว่าน้องเนี่ย
อืม ครับ
ทำให้พ่อพ่อแม่แม่เนี่ยกลับมามีชีวิตชีวา
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเนี่ย นักร้องลูกทุ่ง ทุกองค์กร เขาจับตามอง
ครับผม
ใน YouTube ตลอดน้องเนี่ยเสมอต้นเสมอปลายมิฉะนั้นแล้วเนี่ยคนในวงการลูกทุ่งไม่ว่าจะเป็นบุคคลแต่งเพลงหรือว่าอาจารย์
อืม ครับ
เขาก็ชื่นชมเหมือนเด็กที่ มีพรสวรรค์คนหนึ่งอันนี้เราต้องพูดจากความรู้สึกจริงๆนะ
ครับผม ครับผม
มองกันไม่ใช่มองกันแค่วันเดียวทีนี้เรามองการไกลว่าเด็กคนนี้ต่อไปเนี่ย
ฮะ
เขาจะต้อง ร้องเพลงได้ไปไกลมากกว่านี้เพราะน้องแค่
อื ม
อายุ13แล้ว กำลังเสียงของเขาเนี่ยที่เปล่งออกมาเขาสามารถที่หลบเสียงนักร้องได้ในตัวด้วย เนี่ยจุดตรงนี้เขาหลบเสียงเก่งแล้วเวลาเสียงสูงเนี่ยผมสังเกต ผมเปรียบเทียบนะครับอย่างพี่ต้อมเนี่ยผมก็รู้จัก
ครับ ครับผม
อาจารย์พี่เสรีรุ่งสว่างเนี่ย
ครับผม
เขาก็หลบเสียงเก่งเวลาผมเจอ
อืม ครับ
ตัวจริงหรือว่าเจออะไรเนี่ยคนวงการลูกทุ่งผมจะยกมือไหว้พี่เขา เพราะว่า พี่เขาหลบเสียงเก่งมากแล้วผมก็มาดู พี่พึ่งเนี่ย ผมดูภาพเก่าๆเนี่ย
ครับ
คือน้องเนี่ยเขายังเด็ก
อื
ไปเปรียบ
ม
ตรงจุดนั้นมากไม่ได้ เพราะพี่พึ่งเขาเป็นราชินีลูกทุ่งแล้วเขามาจากจุดเริ่มต้นเนี่ย การร้องเพลง คล้ายกันเลยตอนอายุ 13เนี่ยผมดูภาพเก่านะ
ครับผม อืม
ภาพเก่าพี่พึ่งภูมิดวงจันทร์เนี่ยกับน้องต้นข้าวเนี่ยหน้าคล้ายกันมากตอนอายุ13เนี่ยแล้วมันเหมือนกับ ไม่รู้ใครจะเชื่อผมหรือเปล่าว่า น้องคนนี้กลับมาเกิดหรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้ผมก็คิดนะ
ครับผม อืมแม่พึ่งกลับมาเกิดไป
ผมว่า มีส่วนนะ ผมดูจากภาพแล้วไม่เอียงดู
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ครับอันนี้ต้อง
อาจจะนะครับอันนี้เรา
เป็นความคิดแต่ละบุคคลที่ผมพูดเนี่ยผมดูจากภา
อืม
พพี่พึ่งเขาเนี่ยตอนที่พี่พึ่งเขา ยังใช้ชื่อน้ำพึ่งเมืองสุพรรณเนี่ย
ครับ
ผมดูในภาพเก่าๆแต่ว่าจะมาเปรียบเทียบ
อืมตอนสมัยเขาเป็นวัยรุ่น
ตรงจุดเนี้ยน้องเขา ดีอ่ะ
อ่ะ
เขานับถือแม่พึ่ง
เวลาจำกัดเนาะก็เดี๋ยวผมพี่มาพี่เคยชมแบบสดๆแบบหน้าเวทีแบบเนี้ยกี่ครั้งละ
เพิ่งครั้งแรก
เพิ่งครั้งแรกเดินทางมาจากไหนครับวันนี้
ครับ สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
จากคู่ในครับ
ป๊าด
ครับ จากคู่ใน
ไกลอยู่พอสมควรคือทราบข่าวปุ๊บปั๊บเนี่ยคือรีบเดินทางมาเลย
ไม่มีโอกาสเพราะว่าต่างจังหวัดมัน การเดินทางของเรามันไปไม่ได้ลำบาก
อืมวันนี้ก็ทราบข่าวตอน8 โมงเขาอัพทางเพจว่าเขาอยู่กรุงเทพมากรุงเทพวันนี้
ครับ
รีบมาเลย
ครับใช่ฮะมาให้กำลังใจน้องเขา
มาให้กำลังใจน้องเขา
ถึงเราจะมีมากไม่มากเนี่ย เราต้อง ช่วยน้องเขาหน่อย
ครับ
แต่ว่าวันนี้น้องเขามีภารกิจ จะต้องไปงานที่สองแล้วมีธุรกิจกับผู้ใหญ่ในกรุงเทพ
ครับ
ก็ไม่สามารถที่จะถ่ายรูปได้อันนี้แฟน FC ก็เข้าใจ
ครับ
ก็ให้เกียรติน้องเขาแล้วก็ เรามองไกลๆเนี่ยแค่ได้ถ่ายหน้าเวที ก็โอเคแล้วเพียงแต่ว่า มันต้องมีสักวันหนึ่ง ที่เราจะ ได้ถ่ายกับน้อง
มาชมครั้งแรกรู้สึกประทับใจอะไรบ้างครับวันนี้น้องต้นข้าว
โอ้สุดยอดเลยครับแฟน FC หรือว่าคนในงานเนี่ย รักน้องต้นข้าวมากผมดูจากสายตา
ครับผม
ทุกๆคนเสียงตบมือ และผมขอชื่นชม FC
ครับ
ที่ตามไปทุกงานนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพี่ต้า หรือเป็นเจ๊แดงป้าทองแล้วก็
ป๋านก
ปานุชบางบอน
ปานุ ชบางบอน
คือ จุดเนี้ยผมเห็นใน YouTube เนี่ย
อื ม
ไม่รู้นะแฟน FC จะคิดเหมือนผมอ่ะผมว่าบุคคลเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจมาก คือ รักน้องอ่ะ
ครับผม
สงสารน้อง เงินที่ทุกบาททุกสตางค์ที่
ครับผม
FC ให้เนี่ย น้องพูดหน้าเวทีเสมอเลยนะครับว่าเป็นทุนการศึกษา เป็นค่าขนม
ครับผม
หรือจะอะไรก็แล้วแต่เพราะน้องลำบากมาเนี่ยไม่มากก็น้อยให้เขาเถอะครับเพราะว่าผมสงสารย่าเขานะ
ครับ
ผมเห็นภาพขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
อืม
แบกตู้ลำโพงเนี่ย
ครับ
ผมดูแล้วผมมีความรู้สึกว่า คนที่ร้องเพลงเปิดหมวกไม่ว่าใครทั้งนั้นนะ
ครับ
ถ้าเรามีมากมีน้อยให้เขาเถอะ เพราะว่าเขากินข้าวเหมือนเราเราเป็นมนุษย์สักวันหนึ่งเราอาจจะโชคดี
อืม
จากการที่เราช่วยเหลือคน
ครับผม
ขอให้ FC ทั่วประเทศ
ครับผม
ต่างประเทศหรือใครก็แล้วแต่ที่ให้เงินน้องต้นข้าวขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ครับผม
แล้วขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
ครับผม
ช่วยเชียร์น้องไปเถอะครับน้องเขา น่าสงสารมาก
น่ารักแล้วก็เสียงดีด้วย
ใช่ ผมดูนะน้องเขาแบบมีเสน่ห์ไม่รู้นะใครจะมองเหมือนผมหรือเปล่า
อ่ะสุดท้ายนี้เวลาเราจำกัดนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวฝากอะไรถึง FC แล้วก็ฝากอะไรถึงน้องต้นข้าวไหมครับก่อนลงคลิปครับ
ก็ขอบคุณอันดับแรกเลยคือขอบคุณพี่มานา
ครับผม
นะครับแล้วก็ผมมีโอกาสในครั้งนี้เนี่ย
ครับผม
ผมดู YouTube มานานแล้ว
ครับผม
ผมขอขอบคุณ FC
ครับผม
ทั่วกรุงเทพ
ครับผม
ต่างประเทศแล้วทุกจังหวัด
ครับผม
แล้วแฟนคลับของน้องทุกๆคน
ครับผม
ช่วยเชียร์น้อง ต้นข้าวสุปริยาด้วยครับ
ให้ช่วยเชียร์น้องต้นข้าวให้แฟนคลับ FC ทั่วโลกทั่วประเทศ
ครับ
เชียร์น้องต้นข้าวตลอดไป รักน้องนานๆนะครับนี่คือจากใจ
พวงมาลัยที่ได้เนี่ย
FC
เงินที่ได้เนี่ยน้องจะเก็บเอาไว้
ครับผม
คือให้คุณย่าเนี่ยเป็นคนดูแล
ครับผม
ในจุดนี้ถูกต้อง น้องจะได้มีทุนการศึกษาเรียนมหาลัย
ครับผม
ผมเห็นน้องพูดบนเวทีจุดเนี้ยผมมั่นใจครับว่าน้อง จะต้องประสบความสำเร็จ จากแฟน FC พ่อพ่อแม่แม่หรือว่าทุกรุ่น
ครับผม
เขามองดูอยู่
ครับผม
แล้วนักร้องลูกทุ่ง ปัจจุบันทุกวันนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่ทุกคนให้กำลังใจน้อง
ครับ
เพราะน้องเขาอายุแค่13เองแล้วน้องเขายังเรียน
ทุกคนก็ให้กำลังใจ
ครับ ขอขอบคุณพี่มานา
ครับผม
ครับขอบคุณแฟน FC ทั่วประเทศครับ
ครับ
ขอให้กำลังใจน้องต้นข้าวสุปริยาตลอดไปครับ
ครับผม
ครับขอให้น้องโด่งดังแล้วก็
ครับผม
ขอให้ได้เงินเก็บเยอะๆนะครับ
ครับผม
ตอนนี้น้องก็ มาครึ่งหนึ่งแล้ว
ครับผม
สบายใจก็มี
เป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวนะครับ
ครับ มีบ้านมีอะไรบางสิ่งบางอย่างต้องรับภาระนะครับขอฝาก น้องต้นข้าวสุปรียาและคุณย่า
ครับผม
แล้วก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลังลืมไม่ได้เลยคือครูนิว
ครูนิว
ผมดูอยู่นะครูนิว
นะครับแล้วก็
แล้วป้าแจง
ลุงแขก
ใช่พี่แจงอะไรเนี่ย
ครับ
ที่ดูแลน้องบนเวทีเนี่ย
อ๋อสตาฟพี่แจง
ครับ ใช่
ก็มีบทบาทสำคัญ
ผมเห็นพี่แจงเนี่ยก็เหนื่อยแต่ว่าน้องเนี่ยเวลาก้มรับอะไรเนี่ยหนึ่งถ้าเวทีสูงเนี่ยนะ
นะครับ
จะดึงตัวน้องลงไป
ครับผม
นะฮะต้องระวัง ผมเห็นพี่เป้าเนี่ยเวลารับพวงมาลัยเนี่ย พี่เป้าเขาระวังมากเลยกับการที่จะทิ่มหัวลงไปเวลาเวทีสูง
ครับ
พี่เป้าเนี่ยเขาฉลาดอยู่อย่างหนึ่งสายันสัญญาเนี่ยเขาจะเอาขาเนี่ยเวลาเขารับพวงมาลัย
ครับผม ฮะ
สุดยอดครับตรงนี้ต้องฝากพี่แจงด้วยเรื่องการรับอะไรนะฮะระวังน้อง
ครับผม
เมื่อก่อนเนี่ยพี่เป้าโดนดึงบ่อย
อืม
ผมกลัวน้องเนี่ยจะโดนแบบนี้
ครับ
หนึ่งคือคนเมา ผมไม่กลัวอะไรกลัวคนเมา
กลัวคนเมา
แล้วการรับอะไรเนี่ยผมขออยู่อย่างฮะอย่าไปแตะอะไรแบบไปตบ หน้าเหมือนพี่เป้าเขาโกรธมากเลยฮะพี่เป้าเนี่ยคือแตะมือพอแล้วแตะมือน้องนะครับผมขอเวลาให้พวงมาลัยน้องก็จับมือน้อง
แตะมือพอแล้ว ครับ
นะครับเพราะว่าโรคระบาดเยอะ โควิดเยอะผมเป็นห่วงเหมือนกับแฟนๆ FC การปิดปากเนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะแต่มาถ่ายรูปแล้วจะทำแบบนั้นมันก็ สงสารแฟน FC เขาอยากจะเห็นหน้าเห็นรอยยิ้มรักยิ้มน้องเขายิ้มสวยมากเลยนะ
ครับผม
ผมเห็นรักยิ้มเนี่ยผมยังชอบเลยนะ เขา
เหมือนใครฮะ
เหมือนพี่พึ่งมากเลยไม่รู้ดิผม
ครับ
พี่พึ่งเนี่ยผมไม่รู้นะใครจะคิดเหมือนผมหรือเปล่าแต่ผมคิดว่า เอามาเปรียบกันนะตอนอายุ13เนี่ยภาพเก่าเนี่ย น้องต้นข้าวมีส่วนคล้ายมาก
ครับ
แต่น้องเนี่ยเขาเคารพนับถือ
ครับ
คุณแม่ คือแม่พึ่ง พี่พุ่มพวงดวงจันทร์มาก น้องเนี่ยเขาออกตัวเสมอเลย มิฉะนั้นแล้วแฟน FC ก็ให้กำลังใจ
ครับผมอ่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณด้วยเวลาจำกัดมาก
คือ ครับครับพี่มานะสวัสดีครับ
ก็ ครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็
ครับ ครับเช่นเดียวกันครับ
วันนี้นะครับบอกตรงมาเจอกันหน้างานไม่ได้นัดหมายอีกเช่นเคยนะครับวันนี้
ไม่ได้นัดหมายนะครับอันนี้ผมมาเอง
แล้วก็แบบแล้วก็เป็นความรู้สึกจากใจของพี่เขาจริงๆนะครับ
ครับเพราะว่าผมตั้งใจจะมาหาพี่มานา ผมอยากจะเป็น
อืม
แฟน FC แล้วก็อยากจะมีช่อง
อืม
ในความคิดของผมนะ
ครับผม
สิ่งไหนที่เราช่วยกันได้ คนละไม้คนละมือแล้วชีวิตของคนเนี่ยจะดีขึ้น
ครับผม
นะครับ
อ่ะขอลงคลิปก่อนครับผมเดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับโชคดีครับ เจริญรุ่งเรืองครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อ่ะเวลาจำกัด